ทำไมถึงเรียกเลนในมันอยู่ข้างนอก
ก็มัน มันอยู่ใกล้ฉัน
เลนในเนี่ยคือเลนใหญ่
รู้ได้ไง มันก็ใหญ่เท่ากันหมดอ่ะ
เอ้าก็ต้องเถียงกันให้ชนะแล้วค่ะพี่เจมส์แต่ว่าเราปกติไม่ปกติเราวิ่งเลนในใช่ไหมปกติเราวิ่งเลนแบบว่าเลนใหญ่ถูกไหมครับ
เจเนี่ยฉันคิดเหมือนเจม
แต่ผมเข้าใจนะเพราะบางทีผมก็สับสนกับตัวเองบางวันตื่นมาก็เป็นเลน
พี่เจมส์เปลี่ยนได้พี่
ในบางวันตื่นมาก็เป็นเลนนอก
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ไอซ์เอ่อโดนจับอ่ะพี่
เรื่อง
เมาแล้วขับครับคุยคุยกับตำรวจหน่อยพี่
สวัสดีครับ
อ่ะจริงๆถ้าโดนจับไม่ช่วยได้ไหมสรุปอะไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้จับเข้าคุกไปเลยด้วย
เห็นไหม ไม่เรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่ในรายการ
พี่ไม่หักน้องไม่งอ
น้องไม่งอ วันนี้เราจะมาเถียงกันเรื่องถนน
ใช่
หนทาง
การขับรถ
ใช่เพราะว่าจริงๆเป็นคนขับรถดีอยู่แล้ว
โอ้โห กล้าพูด จะบอกเลยว่าม่อนนะขับรถยนต์เหมือนรถบรรทุก
โอ้ย ทำไมอ่ะ
มันปลืดปาด
ไม่เขาเป็นคนขับรถไงเขาไม่ขับรถเองเขาไม่รู้หรอกฟีลลิ่งมันต่างกัน
พอขับรถฉันก็ขับแบบนั้น
วันนี้เราจะมาเถียงกันเรื่องถนนหนทาง
ใช่ มันเป็นปัญหาโลกแตกที่เวลาเหมือนเวลาบอก
ทางม่อนอะแล้วม่อนก็จะไม่เข้าใจที่บอกเข้าไปเลนใน
เข้าไปเลนนอก ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรมันคือความถูกต้อง ฉันเลือกเลนในอย่ามาเลือกของฉัน
เห็น วิภาวดีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กมันจะมีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กนะเรียกเลนไหนเลนนอกเลนไหนเลนใน
อันนี้เลนใน
อันนี้คือ
อันนี้คือติดฟุตบาทเลนใน
ทำไมถึงเรียกเลนในมันอยู่ข้างนอก
ก็มัน มันอยู่ใกล้ฉัน
เลนในเนี่ยคือเลนใหญ่
รู้ได้ไง มันก็ใหญ่เท่ากันหมดอะตรงวิภาวดี
ฉันว่าฉันถูกเอาปะจริงๆแล้วหลักการน่ะคือเลนนอกเลนนอกเลนนอกคืออยู่ข้างนอกเลนในอ่ะอยู่ในทำไมถึงเรียกเลนในอยู่ข้างนอกติดฟุตบาทนี่คืออยู่ข้างนอกไหม
ใช่ อยู่ข้างในในฟุตบาทใกล้ๆกัน
อ่ะ ในฟุตบาท
ก็ใกล้ๆกับฟุตบาทก็มันเลยเป็นเลนในไอ้ตรงนั้นน่ะมันไกลกว่ามันก็เลยเป็นเลนนอก
มันใหญ่กว่ามันต้องเรียกว่าเลนใน
ไม่เธอเอาเธอเคยเอาไปไม้บรรทัดไปวัดเหรอ
เพราะอะไรเหตุผลคืออะไรถึงเป็นเลนใน
เพราะว่ามันใกล้ฟุตบาทแล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกับคนเดินก็เลยเรียกว่าตรงเนี้ยคือข้างใน เขาเริ่มมาจากคน
ไม่ใช่ค่ะเลนในเนี่ยคืออยู่ข้างในหมายถึงว่ามันมันอยู่ข้างในเขาจะเข้าใจคำว่า
เข้าใจ
ข้างในฟุตบาทไง
เข้าใจคำว่าข้างในข้างนอกปะ
ม่อนพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปพี่มินเข้าใจแล้วที่ม่อนจะพูดว่ามันอยู่ข้างในพี่มินเข้าใจ
ไม่ เข้าใจข้างใน
ไอ้ข้างนอกไหม
ข้างในเราไม่เหมือนกันไง
นี่อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกถ้าอยู่ในห้องนี่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ข้างนอก
เข้าใจไหมอันนี้อยู่ข้างนอกเพราะเราอยู่กันเยอะในนี้เลยไปข้างใน
ก็ใช่ไง
แต่รถเยอะกว่าก็เลยไปข้างในไง
ไม่บางทีรถข้างนอกก็เยอะกว่า เหมือนตอนขับไปเส้นสระบุรีอ่ะ ข้างในก็เยอะกว่าก็มี
ให้มาเถียงคนที่มีความรู้ที่เหนื่อยเหมือนกันนะ
รู้ได้ยังไง ฉันอาจจะถูกก็ได้ เรายังไม่ได้ search หานี่
ถ้า search เนี่ยฉันถูกอยู่แล้วค่ะ
ไม่หนูมีคะแนนพิเศษให้ตอนนี้เลยถ้าทุกคนตอบถูก
เนี่ยป้ายบอกออกคู่ขนานเนี่ยก็คือทางหลักอะทางหลักทางในมันไม่ใช่หรอกเธอไปเรียนที่ไหนมาขับรถหรือเปล่า
บางทีคู่ขนานตรงตรงเส้นนี้ค่ะ
ใบขับขี่นี้แอบทำมามันมีคนรับทำนะเธอไป
ไม่
ไม่ได้ไปสอบแน่เลยอย่างเงี้ยสอบที่ไหน
ฉันไม่ได้เข้าโรงเรียนสอบนี่เลยตรงใกล้ๆไอเนี่ย
สอบที่ไหน
วิภาวดีอ่ะจตุจักรขนส่ง
เธอฟังนะ
อืม
พอมันอยู่ข้างในเนี่ยเลนถนนเนี่ยมันมีสี่ทั้งหมดสี่เลนแบ่งกันคนละครึ่งก่อนนะ
อ่ะ
มันมีเลนใหญ่เลนเล็ก
อืม
ใหญ่เล็กนี่เธอเห็นไหมเล็กอยู่ข้างนอกออกไปข้างนอกมึง ออกข้างนอกกับข้างในคืออยู่ข้างในติด
ไอ้ทางด่วนเนี่ยอยู่ข้างบนละเข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมที่อธิบายเนี่ยเนาะทางด่วนอยู่ข้างบนเนี่ยข้างในคือข้างในข้างในเข้าข้างในสิคือเข้าข้างใน
เข้าข้างในสิก็เนี่ยเถียงกันตลอด
ไม่เข้าข้างในคือ อ่ะสมมติเวลาเธอคุยกับเพื่อนขับรถออกข้างนอกสิออกยังไง
ก็ออกข้างนอกใกล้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 ๆฟุตบาท
ไม่ใช่ออกข้างนอกเนี่ยคือ
เอาออกข้างนอกใกล้ใกล้ๆ
เราอยู่ข้างในไง
หลบฝนไง
ออกข้างนอกก็คือออกไปข้างนอกอ่ะเหมือนเราออกจากปากซอยบ้านเราก็ต้องออกไปข้างนอกถูกปะ
เราก็ต้องออกไปเลนข้างนอก มันงงอะไรอ่ะ รัชดามีสี่เลนเหมือนกัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่รัชดามันเป็นมันเป็นทางเดียว
อ่าก็ไม่ได้อ่ะ
มันไม่เหมือนวิภาวดีที่มันมีแยกออกมา
อ๋ออันอันนี้ม่อนจะแยกออกเป็นถนนวิภาวดีบางนาที่แบบมีสองเกาะใช่ไหม
เราเถียงกันเรื่องนี้ไงเราพูดถึงรัชดาทำไมรัชดามันมีเส้นเดียวไปและกลับ
หรอได้ปะ
รัชดาเนี่ยมีถนนสี่เลนไปและกลับ
ก็ใช่ไงไม่ได้หรอ
มีอุมีอุโมงค์มาแล้วไปมันไม่มีข้างนอกข้างในอ่ะสมมติให้ฟังเลยง่ายๆถนนรัชดาเนี่ยเธอขับเลนใหญ่อยู่อยู่กำลังจะลงอุโมงค์แล้วเวลาจะบอกเพื่อนว่าไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะบอกว่าอะไร
อันนี้คืออยู่รัชดา
มึงอยู่ออกข้างในดีกว่า
อ่ะป้าซิงขับรถมารับหน้าบ้าน
อ่ะ
ว่าไงวะไอ้ม่อนวันนี้มึงจะไปไหนวะ
ไปวิภาวดีก่อนตอนเนี้ย
ขับออกเส้นรัชดาแล้วไงต่อ
มันมีทางลงอุโมงค์ซึ่งเราอยู่อยู่แล้ว
อ่ะแล้วม่อนจะบอกว่าอะไรไอ้ม่อนเราต้องไปทางไหนต่อวะ
อ่ะสมมติว่าสมมติว่าต้องเลี้ยวซ้ายตรงแยกสุทธิสาร
ก็เลี้ยวซ้าย
มันมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายแต่ว่ามันมีเส้นใหญ่กับเส้นเล็กเหมือนกันเธอจะบอกเพื่อนว่าอะไรในเมื่อขับเส้นใหญ่อยู่มึงเข้าข้างในเข้าข้างในอย่างนี้เหรอ
เข้าไปข้างในเลยเนี่ยเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายพี่ว่ายึดตามคนยืนยืนในถนนยืนตามฟุตบาท
ใครจะไปยืนตรงถนนวะ
ยืนตรงฟุตบาทยืนตรงฟุตบาท
ฟุตบาทอยู่ข้างนอก
ฟุตบาทอยู่ข้างใน
เธอฟังก่อนเราเป็นคนขับรถ
เดี๋ยวม่อนฟังก่อนถ้าเราเป็นฟุตบาทอยู่ข้างนอก
ถ้าเราเป็นคนเดินเราจะเรียกว่า
คนต้องมายืนอยู่เกาะกลางถนนแล้วนะ
เราเป็นคนขับรถ
เออ
ในฐานะที่เราเป็นคนขับรถเราเราเลยจะเรียกถนนว่าเลนในหรือเลนนอกแต่ถ้าเราเป็นคนเดินถนนน่ะอยู่ข้างนอกเธอเข้าใจไหม
ก็ใช่ไงฉันยึดตามคนยืน
ข้างนอกกับข้างในสำหรับเธอคืออะไร
ข้างนอก
ข้างใน
เขาเหมือนพยายามจะอธิบายให้ฉันเข้าใจในสิ่งที่เขาจะเป็น
ไม่คือ
แต่เขาไม่ยอมรับในสิ่งที่ฉันพูด ฉันไม่รู้จะพูดยังไงคนดู
เอ้าก็ต้องเถียงกันให้ชนะแล้วค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เจมส์ฮัลโหล
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้มิน
พี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
อยู่กับม่อนนะกำลังเถียงกันอยู่พี่น้องเห็นพี่เจมส์ชอบขับรถ
ใช่ ครับผม
ขับรถบ่อยๆนี่เขามีรายการด้วยนะพี่เจมส์อะ
รายการขับรถเหรอครับ
ใช่ทำรายการขับรถเล็กๆครับผม
ผมเถียงกับพี่มินเรื่องถนนเลนนอกเลนในพี่เจมส์พอนึกวิภาวดีออกป่ะครับ
นึกออกครับ
มันจะมีถนนใหญ่กับถนนเล็กพี่เจมส์เรียกถนนใหญ่ว่าอะไรครับ
อ่ะในในความคิดของผมนะ
ใช่ครับ
ในความคิดของผมอ่ะผมคิดว่าไอ้อันที่อยู่เป็นถนนใหญ่คือเลน
ครับ
นอก
แกคือเพื่อนฉัน
ทำไมถึงเป็นเลนนอกพี่เจมส์ครับแต่ว่าถนนใหญ่นี่คือเราขับอยู่แล้วนะ
ครับ
เราฟังเขาก่อนให้เขาอธิบายก่อนทำไมพี่เจมส์
แต่ว่าเรา ไม่รอจัดอธิบายเขาฟังด้วย
ถนนที่ติดทางเลี้ยวเข้าซอยอ่ะหรืออะไรที่ติดตึกอ่ะอันนั้นคือเส้นในอะไรอย่างเงี้ย
สอง เออ
พี่เจมส์แต่ว่าเราปกติไม่ปกติเราวิ่งเลนในใช่ไหมปกติเราวิ่งเลนแบบว่าเลนใหญ่ถูกไหมครับ
เจเนี่ยฉันคิดเหมือนเจมส์
แต่ผมเข้าใจนะเพราะบางทีผมก็สับสนกับตัวเองบางวันตื่นมาก็เป็นเลน
พี่เจมส์เปลี่ยนได้พี่
ในบางวันตื่นมาก็เป็นเลนนอก
ไม่ได้ไม่ได้พี่เจมส์ให้แต้มฉันแล้วเขาเป็นเพื่อนฉันเขาให้แต้มฉันม่อนหยุด
พี่เจมส์
ทำไปทำมาก็เลยไม่ไม่ไม่มีคำว่าเลนในเลนนอกแล้วทำไปทำมาก็คือเลนนู้นอ่ะแล้วก็ชี้ไป <laughs> เลนนู้น
โอเค
วันนี้เราจะมีทำโทษด้วยเจมส์ขอบคุณมากรักที่สุดบ๊าย
รู้สึกว่า มัน
ได้
บายถามโทรถามพี่ไอดีว่ามีเพื่อนเป็นจราจร
ผมจะโทรหาคุณตำรวจคนหนึ่งชื่อพี่ไอซ์เป็นตำรวจแฟชั่นนี่เพื่อนผมตำรวจจริงนะครับดูนะครับ
เนี่ย ตอนโทรไปแกล้งแกล้งแบบพี่ไอ ม่อนอะเมา เมาแล้วค่ะ
จะเป็นตำรวจให้ไหม ขับรถแล้วเมาเมาขับรถกับพี่ไอซ์เอ่อโดนจับอ่ะพี่
เรื่อง
เมาแล้วขับครับคุยคุยกับตำรวจหน่อยพี่
ใช่
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผมคือน้องเขานี่ครับผมเมาแล้วขับมั้ง
ครับ อ่ะอันนี้ที่ไหนอะครับ
อันนี้แถว รัชดาครับผม
แถวรัชดาเหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
แล้วทำไมเมาตอนนี้อะครับ
อันนี้หมายถึงว่าเรื่องตั้งแต่นี้ครับผมเมื่อคืนครับผม
อ๋อแล้วแล้วน้องโดนยังไงบ้างครับตอนนี้
เป่าขึ้นครับผมเป่าเขาขึ้นมาเต็มเลยเต็ม
พี่ไอซ์ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว่าทีมงานคุณไม่เนียนเหรอครับ
พี่ไอ
ยังไง
ถ่าย Msstory อยู่
เนี่ย นี่ไงนึกแล้วเชียวรายการเนี้ย
เขาถามว่าถนนสองเลนที่เป็นแบบว่าถนนเส้นใหญ่ๆเหมือนวิภาวดีเนี่ยพี่ไอเรียกเลนไหนว่าเลนนอกเรียกเลนไหนว่าเลนใน
เลนขวาเราจะคิดว่ามันเป็นเลนใน
เลนขวาคือเลนใหญ่ใช่ไหม
เพราะว่ามันคิดใช่คือเลนขวาก็คือขวาสุดเลนใหญ่ๆทางขวาเนี่ยบอกว่าให้มันเป็นเลนใน
อืม
เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราเลี้ยวมันเหมือนจะต้องเลี้ยวเข้าข้างใน
ใช่ใช่ใช่พี่ไอพี่ไอคิดถูกต้องเลยอันนี้คือความคิดที่ถูกต้อง
ถ้าเลี้ยวซ้ายมันเหมือนจะต้องออกข้างนอก พี่คิดแบบนี้นะในความคิดของพี่
แล้วในในหลักการจริงๆหรือจราจรจริงๆอะพี่ไอพี่ไอรู้ไหมว่ามันเลนในเลนนอกคือเรียก
ในหลักการจริงๆอ่ะคิดว่าซ้ายเขาน่าจะเรียกว่าเลนใน
คิดว่านะ
ก็ตอนแรกบอกให้ม่อนอะมีเพื่อนไหมเป็นตำรวจจราจรมันกดโทรหาพี่ไอเลยอะ
อ่ะจริงๆถ้าโดนจับไม่ช่วยได้ไหมสรุปอะไม่ได
ไม่ได้ค้รับเราต้อง
ไม่
นะเห็น
ทำตามหน้าที่
ได้จับเข้าคุกไปเลยด้วย
ไม่เรา โอเคพี่ไอครับขอบคุณครับ
ครับ
เขาบอกว่าเลนในเนี่ยคือช่องที่ชิดเกาะกลางถนน
อ้าวฉันถูกสิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ชิดเกาะกลางถนนก็คือเกาะกลาง
พี่ยังไม่รู้เกาะกลางถนนเลยฟังง่ายๆนะเกาะกลางถนนเนี่ยคือตรงกลาง
อันนั้นเลนใน
เข้าใจเกาะกลางใช่ไหม
เข้าใจที่
รถเสียอยู่เกาะกลางถนนรู้ใช่ไหมว่าต้องเสียเลนขวา
ก็ตรงกลางระหว่างทางไปกับทางกลับอย่างเงี้ย
เลนในก็คือ
ฉัน ฉันถูกละสิ
เลนนอกจะเป็นเลนที่ชิดทางเท้า
อ่ะให้นำไปก่อนไม่เป็นไรก็ถือว่าหนึ่งต่อหนึ่งป้าอันนี้ก็ไม่ได้นับเป็นสองเพิ่มขึ้นมาอยู่ดีมันก็คือเป็นหลักการที่ถูกต้อง
ใช่
ก็คือเราจะมีภาพมาให้แล้วทายแยกในถนน วันนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับถนน
อ่ะ
เลยจะแททายแยกเกี่ยวกับถนน ใครตอบได้ต้องกดอย่ากดเล่นนะ
ยากมากเลยอ่ะ
ภาพแรกนะครับผม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ฮะ
ประตูน้ำ
เออหนึ่งคะแนนถูกต้องค่ะ
ในใจเมื่อกี้คิดประตูแก้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่กดนะเอาไปเลย ลาดพร้าว ลาดพร้าว ถูกไหม
ถูกแต่ไม่ได้คะแนนยังโมคะไง
ถูก
ของเมื่อกี้แยกกันโมคะนะ
ลาดพร้าว
ใช่เมื่อกี้ย่างกันจะตอบแล้ว
โมคะ โมคะโมคะ
อธิบายอธิบายภาพหน่อยครับพี่ หนึ่งสองสาม
อันนี้คืออะไรหนุมานเหรอเอ้ยไม่ใช่
สี่แยกรามเกียรติ์หรือเปล่า
สุวินทวงศ์
พี่พี่ลบหนึ่งค่ะ
ทศกัณฐ์
แยกทศกัณฐ์
ไม่ใช่ลบสองค่ะ
เอ้า
พี่ไม่ได้ตอบนะ มีสี่สี่อะไรสี่อะไร
ตัวเอกครับตัวเอก
สี่แยกพระพรหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลบอีกนะ
โอ๊ย พระรามสี่
ฉันให้เธอเท่านั้นแหละ ฉันพยายามใบ้อยู่ว่าสี่น่ะสี่อะไร
ได้ไปหนึ่งลบไปสาม
ลบสามบวกหนึ่ง ติ๊กตอก
ลำสาลี
เธอเธอช่วยเราหน่อยได้ไหมตาต่อไปอ่ะพี่ผ่าหนูแพ้อีกแล้วดาวินชีคือแบบมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้
มันต้องใช้มันต้องใช้ไหวพริบนิดนึงอ่ะ
แค่นี้นะแยกถนน
อ่ะให้ผ่านลองวิดีโอคอลสักอันหนึ่งอะลองดูลองดูลองดู
อ่ะมาพี่ผ่าเดี๋ยวกดเปิดให้ดู
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เป็นเป็นชื่อสี่แยกในกรุงเทพนะพี่ผา
น่าจะแบบ
ม้ากิน
ม้าโอ่งพาน
มา
มองรูปขวาไม่เห็นนี่มัน
มาโอ่งสวรรค์เหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีคำว่าสว่างมีคำว่าสว่าง
อันนี้ยากมากเลยอ่ะ
ข้อที่สามข้อที่สาม
แล้วพี่ผามาเจอข้อยากมากมากด้วย
มามาหายสวรรค์เหรอ
ใช่ครับ
ว้ายฉันได้ ถนนอะไรอ่ะมหาสวรรค์
แยกแยกใหม่สวรรค์
ยังไม่รู้จักเลยถนน
พี่ผาพี่ผารู้จักได้ไงอ่ะมา
อยู่ตรงธนบุรีปะ
ใช่
ใช่ใช่อยู่ฝั่งธน
ว้ายฉันได้ลบลบติดลบหนึ่งแล้วใช่ปะ
ใช่ตอนนี้เหลือลบหนึ่ง
ลบเดียว
เล่นเกมอะไรมันติดลบได้วะ
โอเคพี่ผาขอบคุณนะ
โอเคจ้ะบ๊ายบายจ้ะ
หนึ่งสองสาม
พี่เรา
รัชดา
ไม่กดอ่ะ
เอาไว้ก่อน
เอ้าพี่วันกดพี่วันตอบได้อ่ะพี่วันตอบ
ขอตอบให้
รัชดาไงชา
อันนี้ฉันตอบได้ต้องให้ฉัน
ไม่กฎกติกาคือกฎ
ใช่แต่ว่าพี่กดปุ๊บเขาตอบ
ตอบ
มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้ว่าแบ่งกันเนาะ มันแย่งกัน
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
เข้าใจคำว่าแย่ง แย่ง แย่งรู้จักไหม
เร็ว
แถวแถวบ้านอันเนี้ย
เอางี้
มีนักบอลอยู่
อุ้ย
มีนักบอลอยู่
เฮอร์รี่คือแบรนด์อะไรอ่ะ
อองลีอ่ะเขาที่อองนักบอลคนนี้ที่อองลี
อังรีดูนา
มีมีคำถามให้อีกหนึ่งคำถาม
เอาสิอ่ะ
สองคะแนน
เธอตอบ
ให้สองคะแนนเลยนะ ถ้าพี่มิ้นตอบถูกแต่ถ้าตอบผิดลบสองอ่ะเอาปะล่ะ
อ่ะ อ่ะได้ดิ
ได้ดิ
คำถามก็คือหนูไปถามพ่อมาแล้วว่าพ่อเลือกตอบเลนนอกหรือเลนใน พ่อตอบว่าอะไร คนในครอบครัวต้องรู้เลยขับรถจากพ่อ
พ่อตอบแบบม่อน เลนในคือข้างใน
เธอตอบ
ให้สองคะแนนเลยนะ ถ้าพี่มิ้นตอบถูกแต่ถ้าตอบผิดลบสองอ่ะเอาปะล่ะ
อ่ะ อ่ะได้ดิ
ได้ดิ
ตอบเลนนอกตอบเลนนอกตอบเลนนอก
ไม่ใช่วันของฉันเฮ้ยจริงเหรอผิดหวังอ่ะ
เท่ากับว่าพี่มิ้นเนี่ยตอบเลนในมีคะแนนอยู่ลบหนึ่งส่วนพี่ม่อนมีคะแนนอยู่ห้าคะแนน
ชนะแล้วปะ
ไปถามคนข้างนอกกัน
ชื่ออะไรคะ
สมปองรอดยิ้มครับ
เรียกเลนนี้ว่าเลนนอกหรือเลนในคะ
เลนใหญ่กับเลนเล็ก คุณลุงเรียกว่าอันไหนทางนอกอันไหนใน
เลนนอก อันนี้ต้องเลนนอก อันนี้ต้องเลนใน
อ่าเรียกข้างใน
ใช่
ขอบคุณค่ะ พี่เรียกเลนเลนนี้ว่าเลนนอกหรือเลนในคะ
ข้างในแล้วนะมัน
ข้างใน อันนี้นอก อ่าโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
มันได้
ถามอีกถ้าเกิดฉันได้ฉันขอสองคะแนน
ไม่ได้
อ้าวหนึ่งข้อสองคะแนน
หนึ่งข้อได้
พี่มิ้นจะทำอะไรแรกหรือว่าพี่ม่อนใจดีให้เลย
ให้เลย
ให้เลย โอเค
ไม่เป็นไรแรกหรอก
หนูเรียกเลนนี้ว่าเลนในหรือเลนนอก
เลนในค่ะ
อันนี้เลนใน อันนี้เลนนอก โอเค
โอเค ขอบคุณครับแค่นี้ครับ
หนูเรียกเลนนี้ว่าเลนในหรือเลนนอก ถนนมันมีสองอัน
เลนนอก อันนี้เลนนอก
โอเค อ่า
ขอบคุณ
ฉันได้คะแนน ขอบคุณนะครับ
เลนในครับเลนฝั่งซ้ายอะ
อันติดฟุตบาทเรียกว่าเลนใน
ติดฟุตบาทเรียกเลนในเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้เลนนอก
แล้วติดติดเกาะเกาะกลางเรียกเลนนอก
เลนนอกครับ
โอ้ยโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
ข้อนี้ให้สองคะแนนได้ปะล่ะ
ให้อันเดียว
สี่แล้วนี่สี่คะแนนแล้ว
ให้อันเดียวไม่ใช่หรอ
ปกติถ้าพี่ขับรถเรียกอันนี้เลนในหรือเลนนอกคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลนต้นเลนนี่เลนนอกอันนี้เลนใน
ติดติดฟุตบาทเลนใน
ใช่เนี่ยเนี่ยเลนซ้ายเนี่ย
ขับเราอยู่เลนใน เราอยู่เลนนี้
อ่า
ด้านนี้เลนนอก
ใช่
โอเค
เลนใน
เลนในตายแล้ว ไม่คิดเลยอ่ะว่าอยู่ดีๆจะพลิกโผชนะได้แปดต่อเจ็ดก็คือพี่มินชนะพลิกโผมากทุกคน เขาเรียกข้างนอกค่ะอันนี้ว่าเลนใน ตรงที่มินตอบและเรียกเลนชิดกับเกาะกลางว่าเลนนอกม่อนเลือกเลยค่ะ ว่าบทลงโทษจะปะแป้ง เดินริมถนน หรือจะให้พี่ทาลิปสติกให้ เอาเอาทั้งคู่เอาทั้งคู่
ครั้งหน้าฉันจะไม่ใจดีแล้ว
เอามือออกมา
ถ้าเป็นหนูนะหนูปรับพี่มิ้นเลย
ไม่ได้ ฉันต้องไปประชุมต่อ ห้าสี่สามสอง
โอ้ยเห็นเขาว่าแพ้แน่เลย
ไม่ รักน้อ ง
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเลย
แค่นี้พอ เพราะว่าเขาใจดีกับเรา
ฝากรายการพี่ไม่หักน้องไม่งอเลยนะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ อยากให้พวกเราไปทำอะไรที่ไหนหรือลงโทษแบบไหนก็คอมเมนต์กันมานะคะ บ๊ายบาย เราทำเป็นมาเดินเล่นนะคะ เรามาเดินเล่นที่สวน
ดูแต่ละคนมองกันสิเนี่ย
หล่อไหมคะ อ้าวโอ้
สวยจังเลย
สวยไหมคะ ถูกใจ
มาแพ้ได้ยังไงวะ
หล่อไหมคะ หล่อไหม ชอบใช่ไหม โอ้ ขอบคุณนะคะ พี่ลงเองค่ะ
สวยมากอ่ะข้างนอกอ่ะ